สวัสดีค่ะ เจอกับช่องมาดามกำมะลออีกแล้วนะคะ เปรี้ยวอยู่ที่สวีเดนนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเลยเปรี้ยวต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามช่องมาดามกำมะลอ Channel นะคะ วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดเกี่ยวกับอาชีพนวดนะคะ เปรี้ยวขอพูดเป็นภาษาไทยนะคะ วิดีโอนี้เพื่อให้การสะดวกในการรับฟังและรับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดเปรี้ยวต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดถึงหมอนวดหรือว่าการทำอาชีพนวดนะคะ ก่อนอื่นเลย เปรี้ยวก็จะตรวจสุขภาพค่ะ อันนี้เปรี้ยวพูดในฐานะตัวเองแล้วก็ความรู้เบื้องต้นของตัวเองนะคะ อ่าเราก็จะไปตรวจสุขภาพเราเลยนะคะ เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปีหรือ Hälsokontroll นะคะ อ่าถ้าเปรี้ยวออกเสียงผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เราต้องตรวจสุขภาพค่ะ ทำไมถึงต้องตรวจสุขภาพอ่าการที่เราจะเป็นหมอนวดหรือทำอาชีพนวดนะคะ เราต้องตรวจสุขภาพเราก่อนว่าสุขภาพของเรา มีโรคติดต่อที่ร้ายแรงไหม เราสุขภาพเราดีไหมนะคะ การที่เราจะนวดหรือรักษาคนอื่นนะคะ สุขภาพของเราก็ต้อง แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยเกี่ยวกับโรค โรคบางชนิดที่มีความเสี่ยงกับการติดเชื้อ เกี่ยวกับลูกค้าหรือผู้รับใช้บริการกับเรานะคะ โดยเฉพาะโรคติดต่อ ร้ายแรง โดยเฉพาะโรคผิวหนังหรือว่าโรคบางชนิดที่ โดยการติดต่อโดยการหายใจหรือ อย่างนี้นะคะเป็นต้นนะคะ นั่นแหละค่ะเราก็ไปตรวจสุขภาพของเราเลย แล้วก็ ถ้าเราสุขภาพดีแล้วอ่ะเราก็มาเตรียมค่ะเตรียมตัวเราให้พร้อม เช่น หนึ่ง การดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายค่ะ ทุกๆอาชีพมีความจำเป็นและมีความสำคัญค่ะ การที่เราเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วเราจะเป็นหมอนวด เราต้องให้ดูแลตัวเองให้เราให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ เช่นอ่า เราก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะ สุขภาพเราแข็งแรง เราก็จะมีกำลังใจ มีกำลัง แรง กำลังแรงใจแล้วก็ร่างกายเราที่จะหยิบยื่นให้คนอื่นนะคะ เพราะว่าอาชีพนวดค่ะเราก็ต้องรับฟังความคนอื่นด้วย สุขภาพร่างกายจิตใจเราก็ต้องแข็งแรงเช่นกันนะคะ อันนี้คือ สิ่งที่เปรี้ยวพูดไม่ใช่ว่าเปรี้ยวเก่งนะคะ แต่เปรี้ยวเอาประสบการณ์ของตัวเองในการทำงานมาทั้งหมดเข้า เข้า สิบสอง ปีแล้วนะคะ แต่ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์เปรี้ยวก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับฟังนะคะสำหรับใครที่มีความสนใจในอาชีพนี้นะคะ แต่ถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาดประการใดทุกคนสามารถเขียนคอมเมนต์หรือติชมได้นะคะ หรืออยากให้เปรี้ยวพูดถึงอะไรบ้าง ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เปรี้ยวอาจจะตอบช้านิดนึงใช้เวลาสักนิดนะคะ แต่เปรี้ยว จะมาตอบให้ค่ะค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะอ่าพอเราเตรียมความพร้อมให้ร่างกายเราได้แล้วใช่ไหมคะ สุขภาพเราดีและอ่าเราเตรียมตัวเป็นหมอนวดละ ในขณะที่เราไปเรียนนะคะ ไปเรียนรู้ร่างกายนะคะ เตรียมตัวไปเรียนรู้ร่างกายอของคนเนี่ยว่าคนเนี้ยที่เราจะนวดเนี่ยเขามานวดแบบไหน ถ้าการที่เรานวดผ่อนคลายนะคะ เราก็ เราก็ต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเขียนไว้ในร้านของเราหรือโฮมเพจหรือมีกระดาษให้ลูกค้าอ่านอย่างเช่น คุณ คุณป่วยเป็นโรคอะไรไหมคุณผ่าตัดไหม เราเตรียมตัวของเราแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเปียวจะมาเล่าให้ฟังในในวิดีโอหน้าถัดไปนะคะ แต่วิดีโอนี้เปียวขอพูดถึงตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ สุขภาพเราดีแล้วเราไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง เราไม่เป็นโรค อะไรที่มีความเสี่ยงกับ ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปเรียนนะคะ ไปเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเป็นหมอนวดนั่นเอง แล้วเราก็เตรียมตัวความพร้อมให้สุขภาพของเรานะคะ อย่างที่เปียวกล่าวไปนะคะ แล้วนะคะมาติดตามว่าวิดีโอต่อไปเปียวจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรนะคะ เปียวจะมาอธิบายขั้นตอนการเตรียมตัวเป็นหมอนวดนะคะ แล้วก็จะมาอธิบายเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เปียวมีความรู้นะคะ แล้วก็จะมา นวดนะคะ ให้ทุกคนชมนะคะ เริ่มจากการนวดดูแลตัวเอง เราเราเป็นหมอนวดเราก็ต้องมีความพร้อมให้ตัวเองใช่ไหมคะอ่าเราจะนวดรักษาตัวเองยังไง แล้วก็จะดูแลตัวเองยังไง แล้วก็จะมา นวดลูกค้าให้ทุกท่านได้ชมนะคะ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่องมาดามกำมะลอนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ